อ่ะ
พ่ออย่ามาถ่ายรูปหน่อย
ไม่ได้ถ่ายลูก ถ่ายคนเก่ง
พ่อ
จ๋า อ่ะตักกินเลยลูก
พ่อเมื่อไหร่แม่
พรุ่งนี้เดี๋ยวหลับตื่นมาแม่ก็มาเลย หนูตื่นก็เจอแม่เลยลูก
เนี่ยหนูก็เอาอันนี้ออกให้แข็งแรง
อืม โอ้ยเลอด้วย โอ้กินข้าวมือซ้ายด้วยนะเนี่ยอ่ะตักเลยลูก
หนูไม่ชอบเอาพวกกัน
อ่ะก็เคลียร์ออกไปป่ะ
มันจะรวม เลิกกันทั้งนั้น
อืม